วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจากคำถามที่ว่าผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามอย่างไรบ้างนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าคุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทยโดยการเกิด สอง ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้งส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้ง สาม มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะสมัครเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งและ สี่ สำหรับผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ได้กำหนดว่าต้องจบการศึกษาหรือประสบการณ์การทำงานระดับใดส่วนผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าหรือเคยเป็นสมาชิกสภาตำบลสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกรัฐสภาทั้งนี้ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ